สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องVITMINอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็กลับมาต่อจากคลิปที่แล้วนะ เกี่ยวกับดาวทั้งสองดวงนะครับ แต่คราวนี้นะครับก็คือจะเป็นการ นอนบนดาวทั้งสองดวงนะ เพราะว่าคลิปการนอนผมก็เคยพาทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดาวโฮราสเนี่ยมันนอนได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าแพทเก่าผมก็เคยนอนได้นะ แต่ฟาร์มาสเนี่ยแพทเก่าเนี่ยถ้าเวลานอนนะครับมันจะระเบิดเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอ Copy เตียงก่อนนะครับ โอเค เราไปลองนอนกันดีกว่าเนาะ ก็ จะเอาเตียงไปด้วยนะครับ จะใช้เตียงปรินเซ่ตัวนี้ด้วยนะครับ ใช่ไหม ผมอ่านถูกไหม ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่โฮลาสก่อนเนาะ โอเคนะ คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวางเตียงดูก่อน วางได้นะครับ <laughs> นอนได้หรือเปล่า นอนได้ ฟื้นฟูพลังได้เหมือนกันนะครับ นอนบนดาวโฮราสได้นะ แล้วถ้าอยากจะนอนข้ามวันได้ไหม เดี๋ยวจะปิดล็อกเวลานะครับ ปรับไป2ทุ่ม นอนได้นะครับ แล้วก็เราก็กดนอน ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนอยู่เนาะ โอเค นอนได้นะครับ เป็นตอนกลางวันละ อันนี้เป็นเตียงที่ก๊อปมานะครับ โอเค นอนได้เหมือนกัน ไป เดี๋ยวจะไปลองที่ดาวฟาร์มัสอีกนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงดาวฟาร์มัสแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนอนกันดีกว่า วางเตียงได้นะครับ เดี๋ยวอยู่ห่างๆมันก่อน เตียงก๊อปปี้นะครับ ก็วางได้ ถ้าเรานอน อึ๊บ นอนได้นะครับ นอนบนดาวฟาร์มาสได้แล้วเนาะ ถ้าเป็นแพทก่อนก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค จะนอนได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ตามนี้เลยนะครับ แพทนี้นอนได้นะ นี่ฟื้นฟูพลังได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองนอนข้ามคืนดูนะครับ ตอนนี้คือ2ทุ่มนะ นอนได้นะครับ นอน ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนอยู่นะครับ ก็กลายเป็นตอนกลางวันเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ตามนี้ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ถ้าผมอธิบายผิดหรือว่าอธิบายข้ามขั้นตอนไปก็ขออภัยด้วยละกันเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ